สวัสดีครับวันนี้บ๊อบบันบี Channel นะครับผมก็ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟ 655 นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันเนาะวันนี้ login เป็นวันที่ 9 นะครับผม ก็ถ้าด
นักรบในูตำนานทุกคนอยู่ใต้อานัตข้า
นี่นะ จากเช็คชื่อนะครับก็เป็นวันที่ 9 นะ เราก็จะมาอัปเดตกันนะครับว่าวันที่ 9 เนี่ย มีการพัฒนากันไปถึงไหนนะครับสำหรับเซิร์ฟ 655 นะ ตอนนี้เลเวลสูงสุดก็อยู่ที่ 66 นะครับ แล้วก็ 65 ก็อยู่กันหลายคนเหมือนกันนะฮะ ก็เริ่มมีแปลงร่างกันแล้วนะ เป็นนี่นะครับ อีกโอ้โหคนนี้แปลงเสี่ยวเกี้ยวเลยนะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเสี่ยวเกี้ยวส้มนะฮะ เดี๋ยว เอ๊ะ แต่ผมว่ามันพื้นหลังก็เป็นแดงเนาะ น่าจะเป็นเสี่ยวเกี้ยวแดงนะ โอ้ แสดงว่าพี่ คุณหัวดำนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะจัดแพ็คอันนี้นะ นี่นะ เพราะว่าผมว่าเขาน่าจะจัดแพ็ค เนี่ย อันนี้ได้ขนส้มนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะมีไหนมีขนแดงหรือเปล่า มีหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่มีนะฮะ งั้นผมว่า น่าจะอันที่ผมคิดนี่แหละฮะ เขาน่าจัดแพ็ค 5,400 หยกเนี่ย 2 แพ็คนะ ก็สามารถเอาขนนกสีส้มเนี่ยไปผสมเป็นสีแดงได้เนาะ
เมื่ออยู่ในบังคับบัญชาของกองทัพทั้งสาม ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงได้
แล้วตอนนี้ ตัวผมก็เวลยังไม่ถึง 65 นะ
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
มันก็อาจจะยังไม่มีกิจกรรมแปลงร่างขึ้น หรือเปล่านะ นี่ผมไม่แน่ใจนะ ก็เดี๋ยวรอผมเวล 65 เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ ก็จากที่อัปเดตนะ ก็นี่นะครับเวล 66 นะฮะ โอ้ย พลังก็ พุ่งไปไกลเลยนะครับตอนนี้ ไหนลองดูของเขากันสิ โอ้ ก็ นี่นะฮะ 9 วันนะครับสำหรับเซิร์ฟ 655 นะ ก็ไปกันไกลมากเลยนะฮะ ผมก็ติดชาร์จอยู่ที่ 44 นะครับตอนนี้ นี่นะฮะ เลเวลก็อยู่ที่ 47 นะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเวล 64 แล้วนะครับเหลืออีกนิดนึงนะฮะ คาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเวล 64 นะครับ ทีมผมตอนนี้ก็ฮองตงก็ขึ้นเป็น
ทางที่เราตั้งใจ ปล่อยผู้อื่นพูดไปเถอะ
เรียกว่าทะลวงขีดจำกัดขั้นแรกแล้วนะ นี่นะครับ ก็อยู่ขั้นแรกแล้วนะสำหรับฮองตงของผม ก็ในอนาคตอาจจะเล่นฮองตงไม่ยาวนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ว่าแบบอยากลอง เล่นทีม ที่ยังไม่เคยเล่นบ้างนะ แต่ส่วนมากก็เคยเล่นไปเยอะแล้วนะฮะ สำหรับจ๊กเนี่ยผมเคยลองหมดแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังจะลองขงเบ้งนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันนะว่าในอนาคตเนี่ยทีมจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เบื้องต้นก็ใช้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นทีมเราที่ผมใช้ตีบอสนะครับ มันก็จะมีบวก damage 2ตัวนะ
ยิงโดนศัตรูทุกนัด
ก็จะทำให้ฮองเราตีแรงขึ้นนะฮะ
ดูสิ
ส่วนที่ใช้ PVP ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะ
แกไม่เล็งไปที่ศัตรูเตรียมตัวโจมตี
หรือว่าใช้ PVE ผ่านด่านนะฮะก็จะใช้ทีมแบบนี้นะฮะ โอเค ผมว่าเซิร์ฟนี้ก็ยังคงไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่มีกิจกรรมอะไรสำคัญเข้ามากนะ ก็เซิร์ฟเพิ่งเปิด 9 วันนะฮะ 9 วันก็ตื่นเต้นกันเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้หลังจากที่อัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายเรื่องถุงนะ เดี๋ยวผมขอ swap กลับไป ที่เซิร์ฟหลักก่อนนะครับ
2,000 years later.
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 480 นะฮะ เดี๋ยวผมขอ จัดการ อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมก็เกือบเข้าลืมเข้ามาเลยนะ นี่นะฮะ ฉุกเฉินนะ ตัวนี้นี่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาตีนะ ชอบลืมนะครับ ตอนนี้ก็เลยยังอัพดาวไม่เต็มสักทีนะ ทั้งที่มันควรจะเต็มได้ตั้งนานแล้วนะ ก็เนี่ยนะฮะก็ยัง
ใครจะกล้ามาหยุดข้าเทพแห่งสงครามลิปโป้
อยู่แค่
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
6 ดาวอยู่เลยนะ
ใครว่าโชคชะตาหลีกเลี่ยงไม่ได้
นี่มันควรจะเต็มได้ตั้งนานแล้วนะครับ
สวรรค์ช่วยข้า เลี้ยวอยู่นี่แล้ว
โอเค
ความวุ่นวายทุกอย่างต้องจบลงที่ข้า
วันนี้เราก็ไม่ได้มาเรียกอะไรให้ดูเนาะ อ๋อ ตอนนี้ก็มี กิจกรรมเข้านะครับสำหรับเซิร์ฟที่ไม่ใช่เซิร์ฟใหม่นะ ก็เป็นทอร่าสามก๊กนะครับ หรือก็คือกิจกรรมต่อจิ๊กซอว์นั่นเองนะ ก็เราก็แค่ทำ นี่ครับ ภารกิจตามที่ เราแค่ทำภารกิจตามที่เกมบอกนะครับ เราก็จะได้นี่นะฮะแต้มจิ๊กซอว์นะครับ เพื่อมาปลด นี่นะครับของรางวัลนะ ก็ถือว่าแจกเยอะนะครับ มีแต่ของดีๆนะ อย่างนี้หินสกัด100อันก็คุ้มแล้วนะ นี่ฮะยังมีที่สุ่มตัวจิ้นอีก10อันอีกนะครับ ก็นี่นะ ไปเสร็จแล้วได้กี่อันเนาะสำหรับหินสกัด ก็อันนี้ได้หีบสัตว์ประหลาดนะ หีบสมบัติประหลาดเนาะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะสนใจที่หินสกัดนะ เพราะว่า ของผมมันไม่พอใช้นะ เล่นทีม8 20นะครับ60นะ บวก40 120นะฮะ นี่200ได้400อัน เอ้ย300อันเลยนะ โอ้ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับของฟรีนะ เศษตัวแดงนี่20 40นะ เป็น60เนาะ60นี่เป็น90นะ โอ้ได้1ตัวพอดีนะ ได้ตัวแดงอีกตัวนึงด้วยนะ นี่นะฮะเราแค่ทำภารกิจตามนี้ให้ครบทุกวันนะครับ ลงชื่อนี่ก็เป็นเช็คชื่อนะฮะ รับสมัครก็เป็นรับสมัครขุนพลตรงนี้นะ นี่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ ก็ผมก็จะกด สุ่ม10ครั้งครั้งหนึ่งนะ โอเค เพราะว่า มันให้สุ่ม20ครั้งเนาะ จริงๆแล้วมันก็จะถ้าเกิดเราสุ่มทุกวันเนี่ย มันจะได้วันละ6ครั้งนะฮะ มันก็3วันก็จะเป็น18เนาะ เพราะกิจกรรมนี้มันอยู่3วันนะครับ 18เราก็ต้องมากดสุ่มทองอีก2ครั้งนะครับ ครั้งละ300ก็เป็น600เนาะ แต่ผมกด10ครั้งเลยครับ คุ้มกว่าสำหรับผมนะ อันนี้ทดสอบกองทัพก็ เราก็ทำกิจกรรมประจำวันให้ครบนะครับ พวก ตีบอสนี่ก็ต้องตีให้ครบนะ 18 ครั้งเนี่ย ก็จะแบ่งเป็นบอสเช้าบอสเย็นนะครับ ถ้า คนที่ทำกิจกรรม active ประจำวันครบเนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหานะ อ๋อ จะมีก็ตรงนี้นะฮะ ช่วยเหลือกองทัพนะ ที่ บริจาคเศษนะ ตรงนี้ก็ต้องลองคุยกันดีๆนะครับ ว่าให้กดบริจาคตัวส้มทุกคนเนาะ แล้วก็พยายามอย่ากดหมดนะครับ กดแค่ 10 ครั้งก็พอเนาะ ที่เหลือจะได้คนในกิลด์จะได้กดด้วยนะครับ ยังไงก็ อันนี้ต้องลองตกลงภายกันภายในกิลด์ดูนะ เรื่องนี้ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมเล่น2ตัวนะ ในกิลด์เดียวกันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ ก็กดของตัวเองครับ 15 ครั้ง 2 วันครบฮะ วันสุดท้ายก็ปล่อยให้คนในกิลด์กดนะฮะ พวกเราก็ไม่ต้องกดแล้ว ตอบคำถามก็เข้ามาตอบไปครบพวกนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ นี่นะฮะประลอง 40 ครั้งนะ นี่นะผมก็จะประลองไปแค่ 15 นะครับ นี่ขึ้นไป 20 นะ 20 แล้วก็พรุ่งนี้อีก 20 ก็ครบนะครับผม ตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้ทองในการ ต่อสู้ในสนามประลองนะ ก็กดกวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครรีบก็ จะกดวันนี้ครบ 40 เลยก็ได้นะ ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะ ได้ครบหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์นะฮะ เพราะสายฟรีผมรู้สึกว่าน่าจะได้วันละ 15 ครั้งหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ 3 วันผมว่าก็น่าจะครบนะ ก็ ถ้า ใช่ไม่ใช่ไงรบกวนบอกในคอมเมนต์ก็ได้นะว่าสายฟรีเนี่ย มันสามารถ สู้ในสนามประลองได้วันละกี่ครั้งนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะ ให้ฟรี 10 ครั้งเนาะ แล้วสามารถกด ซื้อ 5 ครั้งด้วยการใช้ทองได้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับสายฟรีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ส่วน นี่นะครับพเนจร 300 ครั้งนะ อันนี้ก็ ต้องเก็บยาสติมาดีๆ ก็ต้องเก็บยาสติมาดีๆนะ อย่างผมนี่ก็มีเยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหานะ แต่ถ้าเป็นสายฟรีก็ พยายาม ดองไว้เยอะๆนะครับสำหรับช่วง สัก ผมว่าสักหลัง 30 วันไปแล้วนะ ก็พยายาม ดองพวก ยาสติ พวกยาสตามิน่าเก็บไว้เยอะๆนะฮะ เพราะว่า นี่นะฮะ อย่างอันนี้ก็ ต่อสู้ใน Dungeon Story 300 ครั้งเลยนะ โอ้ผมถือว่าใช้ยาเยอะมากนะ 300 ครั้งเนี่ย มันตก 5 ครั้งต่อยา 1 เม็ดนะ เพื่อนๆก็ลอง คูณกันดูนะ ถ้าผมคูณคร่าวๆเนี่ย น่าจะประมาณ สัก 60 เม็ดได้เลยนะสำหรับยาสตามิน่านะ ซึ่งมันเยอะมากนะ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เป็นสายเติมนะ เนี่ย อย่างผมก็มี 600 วันก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหานะฮะ แต่สำหรับสายฟรีนี่ก็ถ้าเพิ่งเล่นนี่ต้อง บริหารดีๆนะครับ ไม่งั้น อาจจะพลาดของ ในกิจกรรมไปได้นะ ก็โอ้โหผมก็ วนเวอร์มาเยอะแล้วเนาะ ไม่อธิบายเรื่องถุงสักทีนะ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะครับ เพราะว่า ถุงเนี่ยมันมีค่อนข้าง แต่ก็ไม่แน่นะ ผมอาจจะแบ่งเป็น2 part นะ ถ้าผมดูแล้วแบบ มันอาจจะยาวเกินไปอะไรอย่างนี้นะ ผมว่า ถุงม่วงเนี่ยหลายคนก็คง ไม่ค่อยสนใจนะ แต่ผมก็จะอธิบายนะฮะ เริ่มจากถุงแรกเลยดีกว่านะ อย่างถุงอีกิมเนี่ยก็จะบวก damage คริ 5% เลยนะ สำหรับช่วงต้นเกมเนี่ยใครมีก็ ใส่ไว้ก็ดีนะครับ หรือว่าแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ อย่างกวนอึนผิงนี่ก็บวกโจมตี 1,000 เลยนะ นี่มีวงเล็บนะครับว่าตัวเอกอัพ1เลเวลเนี่ยโจมตีบวก 40 เป็นพิเศษด้วยนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นบวก HP นะ ถุง TLC นะ ถุงจิวถ่ายบวกป้องกัน 500 นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นถุง basic ทั่วไปนะฮะที่เราจะใส่ในช่วงต้นเกมนะ แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนมากก็จะใส่แค่นี่นะฮะ กวนอึนผิงนะ อีกิมนะครับ แล้วก็อาจจะมี นี่นะฮะเตียวเหยียงอันนึงนะ อันนี้บวก damage 5% นะครับ เมื่อกี้จิวถ่ายบวกต้านคี 8% นะ ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยมีคนใช้หรอกสำหรับผมที่ผมคิดนะ เพราะว่าไม่รู้จะมาต้านคีไปทำไมนะฮะ ผมว่าสู้ หลบหลีกไปเลยดีกว่า <coughs> ถุง หลีหลิงจุยนะ มันบวกอัตราคี 8% นะครับ อันนี้ซั่วบุญกีนะ บวกอะไรเนาะ ลด damage 5% นะฮะ ก็ถุงม่วงคร่าวๆก็เป็นถุงพื้นฐานทั่วไปนะครับ ที่ไว้ใส่ช่วง ต้นเกมหรือกลางเกมนะ แต่ผมเชื่อว่า คนส่วนมากก็จะมาใส่ถุงส้มกันมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะถุงส้มมีอะไรกันบ้างนะ ดูกันที่ถุงกุยแกเลยนะ ถุงกุยแกเนี่ยก็คือจะเป็นถุงที่เพิ่มโอกาส ติดสถานะเงียบมากขึ้นนะครับ ก็คือยิ่งเป้าหมายโจมตีน้อยเนี่ยโอกาสเงียบยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยสูงสุดถึง 72% เลยนะ แก่เป้าหมาย1คนด้วยนะฮะ ส่วนตัวละครที่ใส่ได้ก็จะมีแค่ นี่นะครับ ตามที่เขาบอกเลยนะ มีกุยแกนะ มีเตียวก๊ก โจฉองนะครับ แล้วก็เตียวเหยียงนะ แล้วตัวละครพวกนี้คนก็ไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ส่วนมาก เขาจะใช้กันในศึกราชานะ เท่าที่ผมเห็นนะ แต่ผมก็ไม่เก่งนะศึกราชานะ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ สำหรับใครที่เล่นตัวละครกุยแกหรือเตียวก๊กนะ ก็สามารถหาถุงนี้มาใส่ได้นะครับ ส่วนสถานะเงียบทำอะไรได้เนี่ย ก็มันจะคล้ายๆเหน็บชานะ ก็คือไม่สามารถโจมตีธรรมดาได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าสถานะเงียบเนี่ย ถ้าเกิดว่าโทสะพอออก skill ultimate เนี่ย มันจะออกได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเหน็บชาเนี่ยมันออกได้นะครับ ส่วนเงียบนี่ผมไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเราไปดูถุงถัดไปนะ ก็ ถุงแฮหัวตุ้นนะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับสะท้อน damage นะ ใส่ได้แค่แฮหัวตุ้นตัวเดียวนะ แล้วก็ตอนบวก5ถึงจะมีผลนะครับ ก็คือสะท้อนแรงขึ้นอีก 30% นะฮะ ผมว่าถุงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นถุงเจาะจงเฉพาะเลยนะ เรามาดูเตียนอุยกันบ้างนะครับ อันนี้ก็บวก damage 12% นะครับ เหมาะกับ damage เหมาะกับทุกตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว heal ตัว damage ตัว sup ตัวแท้ง ใส่ได้หมดเลยนะครับสำหรับถุงนี้ เรามาดูที่ถุงเคาทูกันบ้างนะ ถุงเคาทูเนี่ยเมื่อเราสังหารเป้าหมายได้นะ จะฟื้นฟูโทสะตัวเอง1แต้มนะครับ แต่เขาก็มีวงเล็บนะว่าใส่ตัวอะไรใส่ได้บ้างนะ เดี๋ยวผมลองดูนะว่ามันมีตัวอะไรใส่ไม่ได้นะ เหมือนเท่าที่ผมดูเนี่ย น่าจะเป็นแค่ตัวฮิวนะครับที่ใส่ไม่ได้ ก็ ใช่นะครับ ตัวฮิวใส่ไม่ได้นะ ที่เหลือเหมือนจะใส่ได้หมดนะครับ ก็สำหรับใครที่ ช่วงต้นเกมอยากได้โทสะเยอะนะ ก็ถ้าฆ่าเขาได้ก็จะได้โทสะ1แต้มนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนไม่ค่อยใส่กันนะครับ เท่าที่ผมเห็น เป็นแต่ได้เปิดกล่องมาฟรีอะไรอย่างนี้นะ เอาล่ะครับ มาถึงถุง NC กันบ้างนะ ถุง NC ทำอะไรได้นะครับ ก็คือ ถุง NC เนี่ยจะเปลี่ยน damage skill นะ เป็นอัตราส่วนรักษาเลือดให้ขุนพลนะครับ ที่มีเลือดน้อยที่สุดเพิ่มอีก 18% นะครับ ซึ่งมันจะมีผลเฉพาะกับตัว support นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นะครับ มันก็จะมีผลแค่นี้นะ โจโฉนะครับ เอียนสี วีซี บังทองนะ เตียวเซียน แล้วก็อ้วนสุดนะครับ โอเค ก็คือตัวละครพวกนี้ที่เขาบอกเนี่ย เวลา skill เหมือนมันจะสามารถ เพิ่มเลือดให้กับตัวละครอื่นได้นะครับ ก็คือเป็นตัว support ในทีมนะ มาถึงถุงเล่าปี่กันบ้างนะ ถุงเล่าปี่เนี่ยก็เหมาะกับเฉพาะตัว heal นะครับผม ก็คือจะมีตามนี้เลยนะฮะ นี่นะกวนลอนะครับ ละวีจู นางงามไต้เกี้ยวนะ ซุนฮกเล่าปี่ ไต้เกี้ยวหัวโตเตียวซีนะครับ มันทำอะไรได้นะ มันจะช่วยให้ skill รักษาของขุนพล ไอ้ที่เราใส่เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก 55% นะครับผม แต่มันจะเพิ่มให้เฉพาะ ตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะ ก็คือเหมือนว่าพอตัว heal เราเนี่ยไป heal ให้เพื่อนในทีมใช่ไหมครับ ตัวที่เลือดน้อยที่สุดเนี่ย มันจะได้เอฟเฟกต์รักษาเพิ่มขึ้นอีก 55% เลยนะ โอ้ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันที่ถุงอุยซีนะ อันนี้ก็บวกอัตราต้านขีนะครับ 20% นะ ก็ใส่ได้ทุกขุนพลนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ นี่ถุงแพรกวนอูนะครับ บวกโทสะเบื้องต้น1แต้มนะ อันนี้สำหรับต้นเกมเนี่ย ผมถือว่าควรมีเลยนะ ควรมีทุกตัวเลยนะ ช่วงเวล อย่างเซิร์ฟใหม่ผมเมื่อกี้เวล60 อะไรอย่างงี้นะ ผมว่าถ้าใส่ทุกตัวได้ก็จะดีมากเลยนะ เพราะว่า มันจะช่วยให้เรามีโทสะเยอะขึ้นใช่ไหม แล้วเราก็จะออก skill ได้ก่อนอีกฝ่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่นะ เดี๋ยว ไม่เชื่อเพื่อนๆลองไป test ดูได้นะ หรือว่า เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผม test ให้ดูนะว่า มันจริงไหมนะฮะ มาอยู่กันที่ถุงเตียวหุยนะ อันนี้ก็บวกโจมตี 3,000 นะครับ ใส่ได้ทุกตัวนะฮะ ก็เป็นถุง status ทั่วไปนะครับ มาถึงที่ถุงม้าเฉียวนะฮะตอนนี้ ถุงม้าเฉียวเนี่ยก็คือ เป้าหมายปกป้องยิ่งน้อยเนี่ย เอฟเฟกต์ลดลง ลด damage นะ ยิ่งสูง ก็เท่าที่ผมเข้าใจนะฮะ ก็คืออย่างพวก เนี่ยนะ ม้าเฉียวเนี่ย อย่างตังโต๊ะเงี้ย เวลา skill เนี่ย มันจะมีโล่ลด damage ใช่ไหมครับ อย่างอาเตาเนี่ย ก็จะมีโล่ลด damage นะ เมื่อเราปล่อย skill ultimate นะ พอเราใส่ถุงนี้เข้าไปเนี่ย มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ ไอตัวลด damage นั้นนะ เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ทำให้เราถึกขึ้นนะ ก็เป็นถุงที่โกงกันนะครับ ถ้าไม่โดน damage ทางอ้อมนะ เพราะว่ามันกันได้แค่ damage ทางตรงนะครับ มาอยู่กันที่ถุงบังทองกันบ้างนะ ถุงบังทองเนี่ยทำอะไรได้นะ ก็คือเป็นถุงที่บวกเลือดนะครับ ก็นี่นะครับ 22,500 HP นะครับ ถ้าใส่ แล้วก็ใส่ได้ทุกขุนพลด้วยนะ ทุกตัวละครนะครับ มาถึงที่ ถุงชีซีกันบ้างนะครับ อันนี้ มันจะบวกโอกาสมึนงงนะ ก็คือใส่แล้วเนี่ยอัตรามึนงงมันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วนแต่ละตัวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีบอกนะ นี่นะฮะ อย่างจูกันเหลียงหรือคงเบ้งเนี่ยบวก 16% นะครับ อย่างโจจูบวก 16% เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องทะลวงบวก 5 นะครับ ถึงจะได้มีผลนะ แต่อย่างโจหยินหรืออุยเอียนเนี่ย ก็จะบวก 24% เลยนะฮะ พอมาถึง GC ก็บวก 48% นี่โหอันนี้บวกเยอะเลยนะ ผมว่ามันน่าจะบวกตาม จำนวนศัตรูที่เราโจมตีนะ เพราะว่า อย่างคงเบ้งกับโจจูเนี่ย อันนี้มันจะตีแถวหลังหรือแถวกับแถวหน้าเป็น3ตัวเนาะ อย่างโจหยินกับอุยเอียนเนี่ยก็ตีแถวตรงนะ ก็จะติดแค่2ตัวนะฮะ แต่อย่างคีซีเนี่ยมันตีตัวเดียวเลยนะครับ นี่นะฮะ อย่างริบองตีหมู่ก็บวกแค่ 8% นะ นี่ฮะ อัตรามันก็จะมีบอกตามนี้เลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับขุนพลที่มีโอกาสติดสถานะมึนงงนะ ใครที่ เล่นขงเบ้งโจจูโจหยินอะไรพวกเนี้ย ก็หามาใส่ได้นะครับ จะได้มีโอกาสติดสถานะ มึนงงได้มากขึ้นนะครับ มาถึงที่ถุงเสี่ยวเกี้ยวนะครับ ถุงเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยก็จะบวกโอกาสเหน็บชานะฮะเพิ่มขึ้นนะ สูงสุด 72% นะครับ แต่ก็มันก็จะมีบอกนะว่าตัวไหนใส่แล้วบวกเท่าไหร่นะ อย่างเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยบวก 24% นะ แต่ หลายคนอาจจะงงนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมเสี่ยวเกี้ยวผมเนี่ยไม่เห็นเคย skill แล้วไม่เคยติด skill เหน็บเลย ไม่เคยมี skill เหน็บชาขึ้นมาเลย ก็เนื่องจากว่าเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยมันจะต้อง skill โดนตัวที่ติดไฟจริงๆนะครับ ถึง มันจะมีสถานะเหน็บชาขึ้นมานะ หรือว่าเราใส่กลมองไฟก็ได้นะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าคงไม่ค่อยมีใครใส่หรอกนะ เสี่ยวเกี้ยวมองไฟนะฮะ ก็ถ้าเกิดอย่างมีจิวยี่จุดไฟแล้วเสี่ยวเกี้ยว skill เนี่ย มันก็จะมีโอกาสติดเอฟเฟกต์เหน็บชาได้นะครับ แล้วพอใส่ถุงเสี่ยวเกี้ยวเข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกนะ อย่างอ้วนเซียวก็ บวก 12% นะ อย่างฮวดเจ้งก็บวก 36% เลยนะ ไอ้ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะ เพราะว่ามันเป็นตัวม่วงนะ ผมเพิ่งรู้นะว่า มันมี skill เหน็บชาด้วยนะ โอเค มาที่ถุงไต้เกี้ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงที่เหมาะกับตัว heal นะครับ ส่วนถุงของมันทำอะไรได้เนี่ยก็ เอฟเฟกต์รักษาของ skill เพิ่มขึ้น 25% นะ แล้วก็เพิ่มโล่ คุ้มกัน damage 1 อันนะครับ ก็คือไอ้โล่ คุ้มกัน damage เนี่ย มันจะทำให้ damage ที่โดนเนี่ยลดลงอีก 12% นะครับ ก็คือทำให้ทีมเราถึกขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับผม สำหรับตัว heal ต้องหามาใส่นะ ไม่มีไม่ได้นะฮะ ยังไงก็ต้องมีนะ มาที่ถุงซุนเกียนนะครับ ถุงซุนเกียนเนี่ย มันก็จะบวกป้องกัน 1,500 นะ ใส่ได้ทุกตัวนะครับผม ถุงซุนซ่างนะครับ บวก damage 22% นะ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ เล่นตัวละครที่เป็นสายคีนะ อย่างเช่นพวก เล่นจูล่งแล้วใส่ถุงจูล่งนะ หรือว่าเล่นฮองตงอย่างนี้นะ นี่ของจำเป็นต้องมีเลยนะครับ เพราะว่าไอ้บวก damage คีนี่มันทำให้เราตีแรงขึ้นเยอะมากเลยนะ สำหรับสายทีมตีบอสก็ต้องมีใช้นะครับ อันนี้ขาดไม่ได้นะฮะ มาอยู่ที่ถุงลกซุนกันบ้างนะ ถุงลกซุนก็จะช่วยให้ ตัวที่โจมตีแล้วแบบติดเผาไหม้ได้เนี่ย อย่างเช่นพวกจิวยี่อะไรอย่างงี้นะ ทำให้มีโอกาส ติดเผาไหม้มากขึ้นนะครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ย เป้าหมายโจมตียิ่งน้อยนะ โอกาสเผาไหม้ยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะฮะ แล้วจะเพิ่มเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับ นี่นะ อัตรา skill พ่วงเผาไหม้เพิ่มขึ้น 10% นะ อย่างไทสูจู้นะ โจมตีธรรมทั่วไปเพิ่ม พ่วงเผาไหม้เพิ่มขึ้น 30% นะ เนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านกันได้นะฮะ ว่า ตัวไหนบวกอะไรยังไงนะ มากันที่ถุงฮัวโตนะครับ ถุงนี้ก็จะเหมาะกับสายพิษนะ ก็คือกาเซียนกับอีเกียนะครับ ก็คือ damage พิษ 10% เนี่ย จะนำมาเปลี่ยนเป็น ปริมาณเลือดรักษาตัวเองนะครับ หรือว่าก็คือ ได้ HP เพิ่มนะครับ เมื่อว่า โคโพนิฟายถูกพิษนะ แต่เอามาแค่ 10% นะครับผม มาที่ ถุงเตียวเซียนนะ อันนี้ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ควบคุม เหน็บหรือเงียบมึนงงลดลง 35% นะ ก็ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสเหมือนเป็นถุงต้านทานพวกสถานะเหน็บเงียบมึนงงนะ อาจจะโดนน้อยลงนะครับผม โอกาสที่จะโดนนะ ต่างโต๊ะก็ลด damage 12% นะครับ สำหรับคนที่อยากถึกขึ้นก็ใส่ได้นะ แล้วก็ใส่ได้ทุกตัวด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันที่ถุง กาเซียงนะครับผม มันก็จะเพิ่ม โอกาสถูกพิษมากขึ้นนะฮะ 20% นะครับผม ถ้ามองจากข้างขวานะ แต่ในนี้เขาบอกว่าสูงสุด 60% นะ ก็คือโจมตีเป้าหมายยิ่งน้อยนะ อัตราถูกพิษยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็เหมาะแค่กาเซียนกับอีเกียนนะฮะ มาถึงถุงกองซุนจ้านกันบ้างนะ อันนี้มันก็จะ เป็นถุงที่ลดโทสะนะครับ สำหรับคนที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะ นี่นะ อย่างเช่น ทีซี โลซก เตียวเซียนนะครับ กองซุนจ้าน แต่อย่างเตียวกกก็ได้นะ ได้เฉพาะตอนตีทั่วไปนะครับ อันนี้ เขาก็ยิ่งบอกหมดเลยนะ นี่นะ ตีทั่วไป ตีทั่วไปนะ อย่างอ้วนสุดก็ออก skill เป็น ultimate นะฮะ ก็อย่างตัวพวกนี้เนี่ย ปกติมันจะลดโทสะแต้มหนึ่งอยู่แล้วนะ พอมาใส่ถุงกองซุนจ้านเนี่ย มันก็จะลดเป็น2แต้มเลยนะฮะ ช่วยให้โทสะหายไปได้เยอะเลยนะครับ มาที่ถุงอีเกียดก็จะคล้ายๆถุงกาเซียงนะ แต่ว่าอันนี้เป็นถุง damage นะ ทำให้ถูกพิษแรงขึ้นนะ แต่ถุงกาเซียงเนี่ยจะเพิ่มโอกาสให้พิษติดง่ายติดมากขึ้นนะครับ คือสายพิษก็ไม่ควรพลาดนะ ต้องใส่ทั้ง2อันเลยนะครับ โอเค damage ถูกพิษเพิ่มเท่าไหร่ก็นี่นะฮะ 20% นะครับ ตามที่เขาเขียนบอกนะ โอเค ถุงส้มก็มาถึงถุงสุดท้ายแล้วนะ ถุงอ้วนสุดนะครับ บวกอัตราคี 20% นะครับ ก็เหมาะทุกขุนพลนะครับผม ก็สำหรับ EP แรกเนี่ยก็น่าจะจบลงเท่านี้นะครับ ก็น่าจะลากันเท่านี้นะสำหรับ EP แรกนะ ยังไงก็ ถ้าชอบก็ ช่วย กดไลค์ให้หน่อยนะ ผมไม่รู้จะให้ทำอะไรดีนะ หรือไม่ก็ส่งหัวใจให้ในคอมเมนต์ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวก็ติดตามกัน EP 2 นะครับสำหรับมือเก่านะครับ
บทเพลงประพันธ์ว่าข้านั้นน่ารักเหมือนกระต่ายขาว
EP นี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ